เฮ้ย
อ่ะแมปห้าเลยนะ
เออสวยดิ
Military tech, a girl, a galaxy, and I won't bore you with the details.
เฮ้ยป่าเราช่วยกัน ตีได้นะครับ
Just what I've always wanted. A whole lot of
ได้เหรอ
ได้
muscle.
ใครตีได้ ก็ได้ ตังค์
Guess I could throw it at someone.
ยังไงไปด้วยกันเหรอ
แยกกันก็ได้แยกคนละจุดก็ได้
ไป ไปยังไงอ่ะ
มันมีตรงไหนบ้างวะ
ไปล่างกูก็ได้
เฮ้ยแมปสวยดีว่ะ
ตรงนี้ นี้
เออแม่สวยดีฮะ
If you're real nice, I'll let him touch the suit.
นี้ก็ ตรงนี้
แบบการ์ตูน
เอ้ากูลืมเอาไฟมาว่ะกูเอาแฟลชมาทำไมวะเนี่ย
ไหนกูต้องปักวาดตรงไหน
เราอย่าข้ามไปฝั่งมันนะถ้าข้ามไปฝั่งมันนะไอตัวตรงที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะวิ่งมาตีเรา
อ่า
วิ่งไปดิ
ตัวอะไรวะป้อมเหรอ
มันเหมือนไอตัวนี้เรานี่แหละ
Do I look like I'm interested in talking it out?
ไอตัวเนี้ย
ป้อมมาเด็ก
ตัวเนี้ยวิ่งมา
อ๋อเนี่ยนะ
ป้อมตีไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
เอาเอาเอา
ปวดคิวด้วย
อ๋อเป็นผู้พิทักษ์
อ๋อมันเข้ามันนี้ได้เนี่ยนะมันจะตายเข้ามันนี้ได้เนี่ย
เข้าไปทำอะไร
ป้อมจะช่วยยิง ป้อมช่วยยิง
Maybe they die today, maybe they die tomorrow.
นักหลบ
But if I'm coming for 'em, they're gonna die.
กูตบแม่เดี๋ยวไว้สองกัน ตัวอะไรมาวะ
Trigger pulled.
แฟดเลยสัตว์
ถึงก็ต้องแฟด
Like
เดี๋ยวเกือบตายเลย
Peace me.
เอ็กกัน
A lot of targets this me until they
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เทพอ่ะเหมือนจะเทพอ่ะ
ถึงก็ต้องแฟด
ทำมันยิงไล่เหมือนเหมือนเหมือนเล่นเก่งเลยอ่ะ
เอ๊ะเราได้เราได้ด้วยกันนะ
โอเค
เหี้ย อ้าวอ้าวอ้าวตายเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเอา
แตก
กลัวแตกแล้ว
แตก
เฮ้ยมีเพื่อนตีแล้วมีเพื่อนตีแล้วมีเพื่อนตีมีเพื่อนตี
ไม่
เพื่อนจะตี
เฮ้ยวิ่งมาอย่างวะ
บวกต่อแม่ง
ทำไมพิษกูมันเปิดปิดเองวะ
At least they get to watch me leave.
จัดการสามสี่ตัว
หมดแล้วเรียบร้อย
กลางเยอะยังไง
ตัวอยู่ในป่านะ
แย่งชิง
โอ้โห
โอ้
เยอะจังอะ
เอ้า กูอยู่ในวงกายกูตายแต่
วงอะไรวะอ๋อ
four three
โอ้ยเฮียแรงยังวะ
two one
เอ้าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ้าว อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ๋อเรา
อะไรวะ
ไปดวนดวน
ได้
คืออะไรอ่ะ
ช่วยกันเร็วสองคนนั่นแหละทำอะไรก็ได้
กูขยับไม่ได้
<laughs> อยู่ในสังเวียน
เดี๋ยวนะกูไอ้นั่นนะ
ตั้ม
อยู่ในสังเวียนกันสองคนน่ะ
ล็อกดิ
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
เฮ้ยก็สวยอ่ะ
ตั้มยิงตั้ม
เอ้ยตั้มหนีไปไหนวะตั้มเอ้ย
จบ
เฮ้ยชนะเว้ย
คืออะไรวะเอ้ยเท่ดีวะ
เอ้ยกูกูแล้ว
ยังมีผู้ชมด้วยสัส
จากใครจากใคร ตั้มหนีทำไมเมื่อกี้
โอ้ยรักกับมิฟอร์จูน
กูเหรอ
เออตามมึงอ่ะ มึงกับปอนอ่ะ
อ๋อเป็นการประลอง
การประลองดวลสังเวียน เอ้ยแม่ง
เอวิ่งไปเอวิ่งไป โอ้ยเวน
ปอนปอน
โอ้มีฮิวด้วย
ปอนปอน
ตอนทีเดียวตอน
ปอน
ไม่มี skill
เออ
<laughs>
ไม่มี
หนึ่งหนึ่งว่ะ
เท่ดีวะ
skill
หนึ่งหนึ่งว่ะ
เอ้ยหนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งวะ
โอ้ย
โอ้โหสู้ไม่
โอ้ยสู้ลู
สบายเลย
ได้หรอก
เซียนไม่ได้หรอกที่ไหน ลูเซียนแพ้ก็โง่ใช่แล้ว
อุ้ย
โอ้โหเกือบแตก
เมื่อกี้กูนึกว่ามันเลิกด่วนแล้วนะเว้ย
ไอ้กูนึกว่าให้ทำอะไร
Don't know what it is, but I like it.
กูจะออกไปตีคลิป เก็บบอลตั้งแต่เมื่อกี้นะ
กูอัน
Always room for
อ๋อมันมัน
ติแม่งเลย
on my shoulder.
มันต้องดวลทุกคน
เออกูยืนยิงบูเล่นนะตอนแรกกูก็ไม่รู้
เออกูก็ตีบูกูนึกว่ามันให้ทำอะไรวะ
กูนึกว่ากูนึกว่าไอ้นัทดวลเสร็จปุ๊บกูนึกว่ามันจะไปจบกันแล้วนะ <laughs> กูจะไปตีมอนเฉยเลย
เดี๋ยวกูเก็บอันติไว้นะ
My body can't beat starships now.
มันให้โล่เรามาตั้งเยอะไว้ดูดิ
เออถ้าชนะเนาะ
อืม
ชนะได้โล่เลย
เอาเลสไหมเอาเลสไหม
หืม
ดึงมา
อ้าวอ้าวทำอะไรวะ
ติอันติ
เอาอีกแล้ว
ทำไมไม่ฟอร์จูนยิงกูแรงเนาะ
โอ้โหเลือดเต็ม
โอ้มันจะมายิงกูแรงจังวะ ไม่มีความถึกเลยตัวกูเนี่ย
เยอะจังอะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
อ๋ออ๋อชิบหาย
แต่รุนถึกมาเนี่ย
แม่งเท่ดีนะ ปไคเซอร์
Half the fun is letting them know you're out there.
โกงด้วยสัน
เรื่องวะ เท่เลยอ่ะตัวโคตรใหญ่เลย
แบบแบบแคบๆงี้ชอบเลยดิ
เอาเฮ้ยเอ้ย รวบได้สวย รวบได้สวย
กูโดนใครล็อก
รวบได้สวย
ที่โดนใครไม่รู้รวบไปก่อนรอบนึงแล้วก็รวบซ้ำอีก ที
Be a shame if I just left this
สวยเลย
สวยเลย
right here.
แต่ว่าจังหวะไฟนี่สไปบ็อกแม่งได้เปรียบหมายเลย
มีมึงรวบได้คนเดียว โคตรแรง
แล้วไม่มีใครสนใจตีกล่องสไปบ็อกเลยนะ โทษนะ
ทำไมตัวคนบางจัง
เอากูโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยกูได้อะไรไม่รู้อ่ะ โคตรเท่เลย
ออนไฟวะออนไฟวะ
เออได้ฮิว ได้ยิงแรง
เอาตาย
อืมแตกไปดิ
มิดฟอร์จูนประธานมิดฟอร์จูน
ไม่จอมโจร จอมโจรเวก้าอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย
เอออีเวนต์อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ มีตัวใหญ่ๆมา
เพื่อรับค่าหัวของเขา
ลุมฆ่า
อ๋อตัวใหญ่ๆแล้วเหรอ
เออ
เราจะได้ตังค์เงี้ยเหรอ
Ten, nine, eight,
มันจะเกิดตรงไหนอะ
สังหารจอมโจรเวก้า
ไม่รู้ว่ะ
เหมือนโซลกาแหละ
ไม่ เออมีฝั่งละตัว
เกิดแล้ว ตรงไหนวะ
เดี๋ยวแล้วฆ่าเลยนะข้างบนนะ
เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์
ลุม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 
Oh, they'll see me coming. I guarantee it.
อุ้ย
เอาไปโดนเฮียเนี่ย ว่าต้องขิวพวกเฮียนี้ก่อนปะเนี่ย โอ้
แรงไงวะ ตัวกูไม่ work เลยวะเฮีย
สวย โอ้ยยิง
ไหนวะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวนี้
นี่นี่
แอร์เวก้า
ตีไปตีไปเอาตังค์
อ่าที่ไหน
โดนสตัน
มันตีได้ทุกช็อตเลยเหรอ
มันสอง มันมันอยู่กันสองตัวเว้ย
อ้าวมาฝักเราก็โดนเนี่ย
อ๋อชิบหายกูโดนที่อะไรเนี่ย
skill เวก้าไง
ทุบแรงด้วยนะ
Last people who tried to kill me got
ข้างบนนะ
ฆ่ามันฆ่ามันเวก้าเอ้ยเวก้าเนี่ย
crossed off my list. Authentic gun
อืมอุ้ยเหี้ยอะไรตังค์เยอะเลย
อุ้ยสวย
ปิดพิษกูว่าได้สองรัวๆเลยอะ ได้หนึ่งตัว
ดีมันมาเกิดฝั่งเราอะ
อุ้ยเหี้ยได้โคตรเยอะเลย <laughs> มันดีกว่า หลากหลายดิ
เอ้าตาย
อืม
หายแล้วไง โอ้ ระยะตบมันใกล้ยัง
โอ้ชิดตัวเลยดีกว่า
นะ พี่นัท
อ่า
ปิงประมาณร้อยยี่สิบสามถือว่าโอเค
เอาที่ตัวเองเล่นได้อะ
Leave a girl for dead, at least buy her dead first.
ไม่ต้องสนใจพี่หรอกเอาที่ทีมเล่นได้เลย
เก็บเวลทีมเก็บเวลทีม ทีมเก็บเวลยัง
อื้อหือแรงจัง วะ
Revenge or death.
ไม่ออก
รอ อีเวนต์มา
ป้อมล่างแตกนะ
ไหนมันค่อยบวก
เอาบอลไฟดิ
อะไรนะ
บอลไฟ
ไฟ
คืออะไรวะ
ไอเลนเลนเลน
อ่ะที่ใหม่แล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ยโดนมาข้างล่างโดน อู้ยิงแรงวะ
ไปอยู่กันทำไมสี่ห้าตัวข้างบนนั้น
ไปเลย
โอ้ เหี้ย แดงที่ไหน
โห
Get revenge, get paid. In that order.
ทำไมมันได้บัฟนี้มาอีกแล้วเนี่ย
รับอะไรวะ
บัฟไฟเนี่ย ตาที่แล้ว
ว่า
กระจกบัฟไฟ
ว่าไอ้ ไอ้ด่วนนะแม่ง ไม่ค่อยดีเลยนะไหมถ้าตัวแม่งสู้ถ้าตัวซับมันจะสู้ไงวะ
เฮ้ยปืนใหญ่ว่ะ เจ๋งว่ะเอ๊ะ
นะ
I care for sport,
นี่นี่นี่ตามมาดิ
business, and pleasure.
คืออะไรวะ
อ๋อไอ้นี่มันโยนได้เหรอ
เออ
นะนะ
เฮ้ยเขาป้อมเขาป้อมเร็วเขาป้อมเร็วเข้ารถเดินเข้ารถ ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโดน
เอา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 นะ
เอากูตาย กูลงมากูตาย
คาไว้นัดโดดลง
ดีเยอะเท่เดียว
อะไรเนี่ยยึดครองและป้องกันจุดควบคุม
เออกลับกันกลับกันกลับกัน
อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ราชาภูเขาไฟ
เป็นบัฟมหามังกรนี่หว่า เฮ้ยเราต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรง
ที่ไหนอะ
ต้องทำอะไร
นี้อยู่ตรงนี้
ทำอะไรอะ
ต้องยืนตรงเนี้ยเหรอ
ยืนไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ยังไงทำไหมให้บัฟมันเต็ม
สวยวันนัด ได้หมดเลย ได้บัฟอะไรอ่ะ
ยังไงให้หลอดเต็มฟ้าไงแล้วทุกคนเห็นปะ
หลอดข้างบนนะ
อ๋อเหรอข้างบนเต็ม
อ๋อมันยึดไง เหมือนเอฟ
ยึดยึดพื้นที่
พี เอฟ อ่ะที่มันยึดป้อมอ่ะยึดฐานอ่ะ
แล้วพื้น แล้วพื้นที่จะอยู่ฝั่งเราด้วยนะ
ป้อมเราแตกไปไงมันยึดตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยได้ได้เกาะเกิด เฮ้ย
อือหือแตกเลย
ได้เลยอ่ะ ได้ทุกคนเหรอ
เฮ้ย
อุ๊ย
เกิดใหม่
โดนแล้ววะ
เกิดใหม่
ไม่ใช่เหรอ วิ่งไหวหาย
โอ้โห แข่งวิ่งไหมล่ะ
โคตรเร็วอ่ะ เอาใครโดน
กูโดนกูโดนไม่ตายหรอก โอ้ยอะไรเงี้ยนะ
Let's tear this place apart.
ถ้าเราอยากชนะคือต้องตีตัวนี้ให้ได้แบบ
โอ้
โอ้ยิงฟรี โคตรแรงเลยไอเวนนี่
เฮ้ยยี่นี่ เอ้ย แบบกูพลิกตายซะ
อัดแม่งยิงแรงมาก
ตำ ตำเละเป็นขี้เลย
ตัวแตก
Every single one of them is dead.
โอ้โหหัวรัด
หืม
มันยิงแรงมากเลยนะ
นิ่ม
มันแรงแล้วอ่ะ
นิ่มเหมือนจิ้มขนมปัง ไอ้เหี้ยนั่นแรงจัดเลยเนี่ย
ไหวด้วยอิงไหวด้วย
โอ้ไม่ได้อีกอะ
โอ้ยแรงจังวะ
ไข่แรงกว่าเล่ามาดิ
อุ้ย อ่ะอีเวนต์ไม่ได้เอาไปวะ
หมดแล้วมั้ง
ยังวงบีบยัง ไม่มีเลย
I'll get this started.
โดดมาโดดมา
ตาลอนเอ๋ย
ตรงไหนวะ
มหามังกรเอ๋ย
กูจะตายไหมเนี่ยกูโดดไปเนี่ย
ไหนอะ
Pays, and this guy deserves to collect.
ไม่เอา ไม่เอาเลย
อือหือ
โอ้ไม่ทันได้ใช้ skill เลย
โดนลุมอีก แทงไม่ค่อยมีประโยชน์เลยวะ มันตีแรงกันจัดวะ
นี่ตายอ้าวกูตาย
จบ เกมโดยการทำลาย Nexus ที่เคลื่อนที่ได้ รถเข็นมาแล้วต้องทำลายรถเข็นเว้ย
อืมคืออะไรวะ
เฮ้ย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 หัวหน้ากูมาแล้ว
คืออะไร
อ๋อเล่นแบบไอ้นั่นเปล่าไอโอวอตอะ
คุมไอ้ตัวเนี้ย
เออ
คืออะไรกูต้องคุ้มครองมันใช่ไหม
กันไอ้ตัวเนี้ย
เออต้องคุ้มครองมันอะ
เออ
หรือไม่ก็
แบบโอวอตอะ
ทำลายของฝั่ง
With Sarah Fortune,
ทำไมฝั่งเรา มันเลือดน้อยยังอะ
it's all personal.
ก็เราตายไง ก็มีกูตายมีใครตายไงเลือดไม่เต็มหรอก
กู
อุ้ยเหี้ยยักษ์ชน
มีที่สองสามตัวเนี่ย อุ้ยแรงมาก่อน เฮ้ยตัวเราโหดว่ะ
ประหลาดไม่ตายอีกเหรอ
ตัวหลังแล้วตัวหลังจะตายนะ
กูตายแล้วถูกไอ้เหี้ยนี่ ไม่ ไม่มีใครตีโมดิไคเซอร์เลย
โอ้โหตีไม่เข้าเลยวะ
ไม่มันเมื่อกี้มันดูดใครไปวะ
ดูดกูนี่ไง
โอ้
อืมตายไอ้เหี้ยกูยิงเข้าแล้วโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยสวย
เป็นไงอะเป็นไงอะ
สวยว่ะ
เฮ้ยเก่งว่ะ
เป็นไงอะ
ชนะเฉย
อย่างแรงอะ
เกมตัวนี้เราก็ชนะแล้ว
เงี้ยตายเงี้ยตายเงี้ยตาย
กูบอกแล้วกูยิงแรงแล้วตอนเนี้ย
เย
เฮ้ย้ชนะเลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยเท่อะ ไม่ต้องบุกเลยแบบ
เอ้า
ออกจอกเกาะมากูเป็นไงอะไอ้สัส
นี่คือกูชนะ กูฆ่าไอ้เหี้ยนี่กูชนะเลย
เฮ้ย ชนะได้ไงวะ
ยิงไอตัวนั้นตายไง
กูยืน เจอยิงไอ้ตัวน้าตาย
เออเท่ดีว่ะ
ก็คือเป็น Nexus เคลื่อนที่ไงถ้าฆ่ามันได้แล้วก็จบเกม
อ๋อ อันนี้คืออีเวนต์สุดท้ายเหรอ
ไอ้เหี้ย บวกไปตั้งนานด้วย
ป้อมเคลื่อนที่ป้อมเคลื่อนที่
ไม่ใช่เดี๋ยวโปรเจกต์
ตรงนี้รอที่นี่มาด้วย
อ๋อนี่คือ Nexus